Good morning, everybody. Good morning. Now you're with Teacher Tanya this morning นะคะ So I just dropped my son off at school นะคะ เพิ่งไปส่งลูกชายไปโรงเรียนมานะคะ วันนี้เราก็มาเรื่องของเรากันเลย วันนี้จะเป็นบทเรียนนะคะที่ต่อจาก episode 1 ที่แล้ว How was กับคำถามที่ขึ้นต้นด้วย how was blah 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 จุดๆๆเป็นอย่างไรบ้างใช่ไหมคะ ถามเรื่องราวในอดีต หรือสิ่งที่เกิดมาแล้วนะคะ เราก็ driving and teaching English at the same time นะคะสามคำถามที่teacher ให้ไปที่ว่าเราจะถามบ่อยๆ คนใกล้ตัวเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ อันแรกอะไรเอ่ย How was your sleep? ตื่นมาเลยเขาก็ต้องถามละเมื่อคืนนอนหลับเป็นไงบ้าง เกิดเราไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน แล้วเราก็ถามเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูง คนในครอบครัวเรา ธัญญาเมื่อคืนนอนหลับเป็นไงแก How was your sleep last night? หรือ How was your sleep? นะคะ วิธีการตอบง่ายๆเลย ถ้าเราตอบนะคะถ้าเรานอนหลับดี นอนหลับดีมากพูดได้เยอะเลย It was great. It was great. โอ้โห อันนี้ great จะดีกว่า good นะคะ It was great. นอนหลับดีมากเลย It was great. หรือเราจะตอบง่ายๆ great สั้นๆ สั้นๆ แบบฝรั่งอะค่ะ ฝรั่งชอบตอบอะไรสั้นๆ Great หรือเราจะตอบแบบนี้ก็ได้ค่ะโอ้ตอบได้เยอะมากเลย I slept well. ไม่ sleep เนอะเพราะว่านอนไปแล้วเมื่อคืน เปลี่ยนเป็นช่องสองเป็น I slept well ไหนออกเสียงตาม teacher นะคะ Repeat after teacher. I slept well. I slept well. I slept well. นอนหลับดีมากเนาะ ถ้านอนหลับดีใช้ได้งั้นงั้นกลางๆ แล้วก็จะตอบไปก็ได้ค่ะ It was good. It was good. หรือไม่ก็ not too bad. Not too bad. It was okay. อันนี้ก็คือนอนหลับใช้ได้กลางๆ ดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าเกิดนอนหลับไม่ดี อันนี้อันที่สามเนาะ นอนหลับไม่ค่อยดีเลย แบบนอนไม่ค่อยหลับนะคะ เราอาจจะพูดว่า I couldn't sleep well last night. I couldn't sleep well last night. I couldn't หรือ I didn't sleep well last night. I didn't sleep well. I didn't sleep well เป็นปฏิเสธไปเลยค่ะ Didn't ก็คือ did not เนาะหรือถ้าเราบอกว่าเราฝันร้ายคำว่าฝันร้ายคือ nightmare ออกเสียงตาม teacher นะคะ Repeat after teacher. Nightmare. Nightmare. เมื่อคืนนอนฝันร้ายพูดว่าอะไร I had a nightmare last night. I had ไม่ have นะคะ เพราะว่าเป็นช่องสองเกิดมาแล้วเนาะ I had a nightmare last night. <laughs> I had a nightmare last night. I was dream about the big giant coming to me. ฝันถึงยักษ์ตัวใหญ่ <laughs> แล้วก็ไปเล่นหวยซะ อุ้ย นะคะ เพราะฉะนั้นการตอบจะมี 3 แบบเนาะ คือนอนหลับฝันดีพูดว่าอะไรคะดีมาก I slept well. It was great. Great ใช่ไหมคะ หรือถ้านอนหลับกลางๆก็ It was good. Good. It was okay. Not too bad. แต่ถ้านอนหลับไม่ค่อยดี เราพูดอะไรคะ I couldn't sleep well หรือเป็นปฏิเสธในอดีตคือ I didn't sleep well หรือ <coughs> ถ้าเราฝันร้าย ฝันร้ายภาษาอังกฤษคือ nightmare. I had a nightmare last night. I had a nightmare last night. นะคะ ฝากด้วยนะคะ 3 คำตอบนี้กับคำถาม How was your sleep? นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ episode ที่ 3 ว่า เอาแล้วคำถามอื่นล่ะ ถ้าถามว่า How was your day? How was your weekend? เนาะ teacher บอกเทคนิคนิดนึง เวลาเราจะถามไถ่ใครว่า เป็นไงบ้าง ไอเหตุการณ์ที่ทำมาแล้วเนี่ย อยากจะ follow up ถามไถ่ how was แล้วตามด้วยสิ่งที่เขาไปเจอมาเลย ด้วย event หรือ situation เช่น เมื่อคืนเราดูว่าเพื่อนเราชื่อ Paul <laughs> ไม่มีจอละ episode นี้มี Paul Paul ไปดูหนังกับเพื่อนมา เช้ามาเราก็ถาม พอเป็นเพื่อนร่วมงานเรา Hey Paul, how was your movie? How was the movie? ก็ได้ How was the movie last night? How was the movie last night? How was the movie last night, Paul? Paul หรือ เพื่อนเรา เพื่อนร่วมงานของเราเป็นเพื่อนของพอลในกลุ่มเดียวกันชื่อ Gigi Gigi เพิ่งไปพักตากอากาศนะคะ กับครอบครัวมา พักตากอากาศ พักผ่อนลางานไป vacation vacation หรือ vacay เฉยๆก็ได้ ฝรั่งบางครั้งเขาจะชอบพูดย่อนะคะ สั้นๆนะคะ vacay or vacation โอเค วิกกี้มาถึงตอนเช้าเราบอก Hey Vicky, how was your vacation? How was your vacation? How was your vacation, Vicky? How was your vacation? I'm jealous. I wish I could be with you. อิจฉาอยากไปด้วย <laughs> เออ นะคะ หรืออีกอันนึงอ่ะ เมื่อคืนเพื่อนเราอ่ะ เพื่อนเราในกลุ่ม ชื่อ อะไรดีอ่ะเพื่อนเราในกลุ่มชื่อลิซ่าเราเพิ่งรู้ว่าลิซ่าเพิ่งคบกับหนุ่มชาวอเมริกันเขาก็ไปเดทกันมาเมื่อคืนลิซ่าตื่นเต้นมากเช้ามาลิซ่าดูแบบว่าหมดแรงเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืนอะไรประมาณนี้ เช้ามาหรือว่าวันถัดมาเราเจอเพื่อนเราถามเลยเราเผือกเลย ลิซ่าไปเดทมาเมื่อคืนเป็นไงแก ถามเลย เมื่อคืนก็เกิดไปแล้วไง เป็นอย่างไรก็ how ไง how อะไรคะ How was your date last night? How was your date last night with Paul? อ้าวชิบหาย กลายเป็นลิซ่ามาคบกับ Paul เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย Oh Lisa, how was your date last night with Paul? Paul, how was your date with Paul last night? อะไรก็ได้ประมาณนี้ลิซ่าแกเมื่อคืนแกไปเดทกับ Paul เป็นไงบ้าง อะไรอยู่บนถนนอะเดี๋ยวลิซ่าเขาก็จะตอบนะคะ อ่ะ งั้น teacher ทิ้งคำถามไว้โหคลิปยาวชิบหายเลย คือบอกตรงๆเลย teacher เป็นคนพูดมากพูดเยอะแบบเยอะๆไง แต่ว่าอยากจะ repeat ให้นักเรียนโคตรจำเอาไปใช้ได้เนาะ ทีนี้โอ้แล้วมีดอกไม้ด้วย teacher ทิ้งคำถามไว้แล้วกันนะ ถ้าใครดูคลิปจบก็ได้ประโยชน์ไปเนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะถามเพื่อนเราว่า อาหารเช้าคุณเป็นยังไงบ้าง <laughs> เมื่อเช้าเพื่อนก็ทานอาหารเช้ามา เราก็อยากจะหาเรื่องคุย อาหารเช้าของคุณเป็นไงบ้าง กินไปแล้วมาถามตอนประมาณเย็นๆเที่ยงๆอ่ะมาถามตอนประมาณสายๆเพื่อนชื่ออะไรดี เพื่อนคนเดิมของเราแล้วกันค่ะ จอห์น <laughs> จอห์น อาหารเช้าเป็นไงบ้างเมื่อเราอาจจะแบบแอบเห็นนางกินข้าวอยู่ใน pantry ที่ทำงาน pantry ก็คือครัวในที่ทำงานนะคะพอจอห์นเดินผ่านมาเราชอบจอห์นเราอยากคุยกับจอห์นหาเรื่องคุยกับจอห์นเห็นจอห์นนั่งกินข้าวอยู่ใน pantry พอสักพักหนึ่งจอห์นออกมาถามว่า จอห์นอาหารเช้าคุณเป็นไงบ้างอะจริงๆเราไม่ได้อยากรู้เกี่ยวกับอาหารแต่เราอยากทำไมคะอยากคุยกับจอห์นตอแหลเนาะอยากคุยกับจอห์นอยากแบบเพื่อนๆจะถามเพื่อนที่ชื่อจอห์นที่กินข้าวเช้าว่าไงคะจอห์นข้าวเช้าของคุณเป็นไงบ้างคะแล้วก็ทำท่านี้ จอห์นข้าวเช้าของคุณเป็นไงบ้างอะอะไรอย่างเงี้ยหาเรื่องคุย small talk สเพระถ้าเกิดว่าเราอยาก challenge นะคะว่าคำตอบของเราจะถูกไหมฝากพิมพ์ไปในคอมเมนต์เราจะถามจอห์นว่าไงนะอีกทวนอีกทีนึง จอห์นข้าวเช้าของคุณเป็นไงบ้างอะพิมพ์ไปเลยค่ะในคอมเมนต์ เดี๋ยว teacher ว่างนะ teacher มาเช็คให้นะคะสำหรับใครที่ตอบถูกเดี๋ยว teacher จะให้จุดจุดจุด <laughs> So now I'm driving. Oh, I got to stop over at the ส้มตำ shop นะคะ Papaya salad shop. It's a street food that I always like get in the morning. I gotta get some breakfast. I usually get some breakfast here. We gotta get some parking. หาที่จอดก่อน โอเคนะทุกคน ขอ teacher จอดเข้าซองก่อนนะคะ ได้ละ เราได้ละ เราได้ลูกซองละ เราได้ซองละ Home เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน teacher ได้ที่จอดแล้ว จะ10นาทีแล้วว่าเฮ้ย มันแบบว่ายาวมาก โอเคค่ะ Guys, I hope to see you in the next episode นะคะ in the next clip.